สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคู่รักนักโทษคู่หนึ่งที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา มาธาเบคเกิดที่เมืองมิลตัน รัฐฟลอริดา เมื่อวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมปี 1920 เมื่อมาธาเกิดมาก็ได้ป่วยด้วยโรคต่อมใต้สมองทำงานผิดปกติ ส่งผลให้เธอมีภาวะอ้วนเกินไปตั้งแต่เด็ก และพัฒนาการทางร่างกายก็เร็วกว่าวัย อายุแค่ 10 ขวบก็โตเป็นสาวแล้ว เนื่องจากมีปัญหาด้านความอ้วน ชีวิตในวัยเด็กของมาธาจึงเลวร้ายมาก บ่อยครั้งที่เธอโดนล้อเลียนกลั่นแกล้งจากเพื่อนที่โรงเรียน ครอบครัวก็รังเกียจเธอ พ่อติดเหล้าหนักไม่กลับบ้านเป็นปี ส่วนแม่นั้นเพราะไม่มีความสุขกับชีวิตก็มักจะระบายอารมณ์กับลูกสาวของตัวเอง เธอยังมีพี่ชายอีกคนหนึ่ง ตอนที่เธออายุ 13 ปี พี่ชายพยายามบังคับเธอให้มีความสัมพันธ์ด้วย มาธาได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังด้วยท่าทีที่ตกใจและกลัวมาก แต่กลับถูกแม่ตียกใหญ่ และบอกว่านี่เป็นปัญหาของตัวมาธาเอง เนื่องจากเธอเติบโตมาภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ส่งผลให้มาธามีนิสัยที่อ่อนแอ และรู้สึกด้อยค่ากว่าคนอื่น หลังจบการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาล เดิมทีมาธาคิดว่าจะหางานที่ดีและมั่นคงได้จากโรงพยาบาลสักแห่งในท้องถิ่น เพื่อจะได้หนีไปให้พ้นเสียจากครอบครัวที่แสนเจ็บปวดของเธอ อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลกลับปฏิเสธไม่รับเธอเข้าทำงาน ด้วยเหตุผลที่ว่าเธออ้วนเกินไป เมื่อหางานทำไม่ได้ มาธาจำเป็นต้องไปทำงานในหอฌาปนกิจ คอยทำความสะอาดศพผู้หญิงก่อนจะฝัง สภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่เย็นเยือกและเงียบสงบเช่นนี้ทำให้มาธารู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่พี่ชายและแม่ของเธอกลับไม่ยอมให้เธอได้มีชีวิตที่สงบสุข พี่ชายสืบทอดนิสัยติดเหล้าเหมือนพ่อ แวะเวียนมาขอเงินจากเธอเป็นประจำ พ่อไม่ให้เงินก็จะด่าและทุบตีเธอ แม่ก็ไม่ต่างอะไรกัน ถ้าไม่ให้เงินก็จะใช้คำพูดที่ไม่น่าฟัง เยาะเย้ยทักทางลูกสาวตัวเอง ในปี 1942 ในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากการครอบงำของแม่และพี่ชาย เธอหนีไปรัฐแคลิฟอร์เนียตามลำพัง เธอได้งานเป็นนางพยาบาลในโรงพยาบาลทหารของรัฐแคลิฟอร์เนีย ตอนกลางวันเธอทำงานในโรงพยาบาลทหาร ส่วนตอนกลางคืนเธอมักจะไปดื่มสุราในบาร์ที่ทหารชอบไปกัน สำหรับมาธาแล้วนี่เหมือนเป็นโลกใบใหม่เลย สำหรับทหารมาที่นี่เพื่อค้นหาความผ่อนคลายและหาความตื่นเต้นเร้าใจ เมื่อได้พบกับมาธาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ดุจกระดาษขาว ก็รู้สึกสนใจ และมองเป็นสิ่งสดใหม่สำหรับพวกเขา ต่างชอบหยอกล้อและตีสนิทกับเธออยู่เสมอ มาธาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีผู้ชายคอยมาทำดีด้วย ดังนั้นเธอจึงค่อยๆลุ่มหลงชีวิตเช่นนี้ และในขณะเดียวกันได้มีความสัมพันธ์กับทหารหลายคนอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม บทเรียนจากเรื่องนี้นั้นราคาแพงมาก คือมาธาตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่พ่อของเด็กในท้องไม่อยากรับผิดชอบ เมื่อไม่มีทางเลือก เธอจึงทำได้เพียงย้ายออกจากแคลิฟอร์เนีย และอุ้มท้องโตๆกลับไปที่ฟลอริดา เมื่อเผชิญกับการเค้นถามจากแม่ และความประหลาดใจของเพื่อนบ้านแล้ว เธอจึงได้โกหกว่าเธอแต่งงานแล้ว สามีของเธอคือทหารนายหนึ่ง ถูกส่งไปประจำการกองทหารที่ต่างประเทศ ในเวลาต่อมา เธอได้ส่งโทรเลขปลอมให้ตัวเอง แจ้งว่าสามีของเธอได้สละชีวิตตัวเองในสงครามมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วทำให้เธอกลายเป็นแม่ม่ายผู้น่าสงสาร เรื่องที่เธอสร้างขึ้นสามารถหลอกทุกคนได้ ถึงขั้นที่ว่าเรื่องของเธอถูกนำไปตีพิมพ์บนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เมื่อมาธาให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่ง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้ตั้งครรภ์อีกครั้ง ครั้งนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่ พนักงานขับรถคนนี้ดีกว่าทหารคนก่อนอยู่บ้าง เขาแต่งงานกับมาธาอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ถึงครึ่งปี เขาก็ได้ทิ้งมาธาและลูกชายของพวกเขาไป เมื่อเป็นเช่นนี้ มาธาจึงจำเป็นต้องเลี้ยงดูลูกน้อยทั้งสองคนด้วยตัวเอง ทำให้เธอมีความกดดันสูงมาก นับวันก็ยิ่งรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิต ดังนั้นเธอจึงเริ่มหลบหนีจากความจริง หมกมุ่นอยู่กับนิยายและหนังรักโรแมนติก จินตนาการว่าตนเองเป็นนางเอกในเรื่อง จะต้องมีสักวันที่มีเจ้าชายขี่ม้าขาวผู้สง่างามมาปรากฏตัวและช่วยเธอ จากนั้นก็ห่วงใยเธอ รักเธอ และอยู่กับเธออย่างมีความสุขตลอดไป แต่ทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมา ข้างกายเธอกลับมีแค่เด็กทารกสองคนที่ร้องไห้งอแง และผนังห้องที่เย็นเยือกทั้งสี่ด้าน มาธาเธอชอบอ่านคอลัมน์หาคู่ของชมรมคนเหงาหัวใจ ในช่วงเวลานั้น ชมรมคนเหงาหัวใจเป็นที่นิยมมากในอเมริกา เทียบได้กับเว็บไซต์หาคู่ในปัจจุบัน ทุกวันทางชมรมจะได้รับโฆษณาเกี่ยวกับการหาคู่และมิตรภาพจำนวนมาก และเผยแพร่ลงในคอลัมน์หาคู่ของหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่น คนที่สนใจสามารถเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์ติดต่อโดยตรงได้เลย ในปี 1947 มาธาก็ได้ลงประกาศการหาคู่ให้ตนเอง ไม่นานก็ได้รับจดหมายจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเรมอน มาร์ติเนส เฟอร์นันเดส เรมอนเกิดที่ฮาวายเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1914 พ่อแม่เป็นชาวสเปน ปีที่เขาอายุได้ 18 ปี เรมอนได้ตัดสินใจกลับไปทำมาหากินที่สเปนคนเดียว อาของเขาเปิดบาร์อยู่ที่สเปน ดังนั้นเขาจึงไปทำงานที่บาร์ของอา ภายใต้อิทธิพลความน่าหลงใหลของวิถีชีวิตสไตล์ลาตินในสเปน รวมไปถึงวัฒนธรรมการจีบสาวในบาร์ เรมอนจึงค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นคนที่สบายๆ และมีคารมคมคาย เรียนรู้คำพูดที่อ่อนโยน การกระทำของสุภาพบุรุษ รวมทั้งรอยยิ้มที่น่าหลงใหล สามารถพูดได้ว่ามีประสบการณ์ในการจีบสาวพอสมควร ดังนั้นผ่านไปไม่กี่ปี เขาก็ได้แต่งงานมีลูก4คน แต่ว่าด้วยนิสัยที่ดื้อรั้นเสเพของเรมอน มีหรือจะทนต่อการผูกมัดของครอบครัวได้ ตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่2เรมอนคิดในใจว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะหลุดพ้นจากครอบครัว เขาได้เข้าร่วมกับกองเรือพาณิชย์ของสเปน โดยไม่บอกกล่าวใคร เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม แต่หลังจากสงครามจบสิ้นลงก็ได้เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง ทั่วทั้งอเมริกาเต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจในการสร้างเม็ดเงิน เรมอนเองก็อยากกลับไปดูสักหน่อย ในฤดูหนาวของปี 1945 เขาได้โดยสารเรือมุ่งหน้าสู่อเมริกา แต่คิดไม่ถึงว่าเหล็กเส้นหนึ่งบนเรือได้ตกลงมาฟาดโดนหัวเขาพอดี ทำให้กะโหลกศีรษะของเขาแตก และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ สมองส่วนหน้าของเขาได้รับความเสียหาย เราต้องรู้ก่อนว่า สมองส่วนหน้ามีหน้าที่คอยควบคุมฟังก์ชันการทำงานที่ซับซ้อนต่างๆของร่างกาย พฤติกรรมในการรับรู้เรื่องราวต่างๆ การแสดงออกทางบุคลิกภาพ การควบคุมอารมณ์ การตัดสินด้วยเหตุผลเป็นต้น การได้รับความกระทบกระเทือนต่อสมองส่วนหน้า ทำให้นิสัยของเรมอนเปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่มีนิสัยแปลกๆ ในช่วงระหว่างการรักษาตัว จากเดิมเรมอนเป็นคนที่เคยร่าเริงสดใส มองโลกในแง่ดี เปลี่ยนเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ถึงขนาดที่ว่าเอะอะก็ขว้างปาสิ่งของ หรือทำร้ายผู้อื่น บ่อยครั้งที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หลังจากออกมาจากโรงพยาบาล เขาถูกจำคุกด้วยข้อหาลักขโมย ตอนอยู่ในคุก เขาได้เข้าร่วมลัทธิวูดูและมนต์ดำ มนต์ดำก็คือคาถาอาคมทำร้ายคนอื่น โดยการท่องคาถาสาปแช่ง และวิธีการอื่นๆ เมื่อเรมอนเข้าลัทธิวูดู และมีความศรัทธาอย่างมาก ในภายหลังเขาได้พูดว่าที่ผู้หญิงเหล่านั้นหลงไหลในตัวเขา เป็นเพราะเสน่ห์และพลังที่มนต์ดำมอบให้1 ปีต่อมาเมื่อเรมอนออกมาจากคุก ชีวิตบาปของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังออกจากคุก เนื่องจากเรมอนไม่มีเงิน จึงจำเป็นต้องไปขออาศัยอยู่กับพี่สาวชั่วคราวที่เมืองบรุกลินนครนิวยอร์ก พี่สาวไม่เจอเขาเป็นเวลาหลายปีมาก ไม่อยากจะเชื่อว่าหนุ่มน้อยที่เคยร่าเริงสดใสในวันวาน กลับเปลี่ยนเป็นคนที่ประหลาดที่ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องทั้งวัน ความจริงแล้วเขาเองก็กำลังดูคอลัมน์ในชมรมคนเหงาหัวใจอยู่เหมือนกัน แต่เป้าหมายไม่ใช่เพื่อหาคู่หรือหาเพื่อน แต่เพื่อหลอกเอาเงินผู้อื่น ในทุกวันเขาพยายามสุดความสามารถในการเขียนจดหมายหาสาวโสดที่ลงโฆษณาหาคู่ อาศัยทักษะการจีบสาวของเขาที่ฝึกฝนจากสเปน เขาได้รู้จักกับหญิงโสดมากมาย ภายในระยะเวลาอันสั้น รอจนมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมแล้ว เขาก็จะหลอกลวงเอาเงินทอง และหลังจากนั้นก็จะหายสาบสูญไป เรมอนด์อาศัยวิธีการเหล่านี้ทำให้เขามีเงินจำนวนมากอย่างรวดเร็ว เขาย้ายออกจากบ้านพี่สาว พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่งในนิวยอร์กตามลำพัง ในเวลานี้คำโฆษณาของมาธาได้ดึงดูดความสนใจของเขา สำหรับเรมอนด์แล้ว มาธาเป็นเหมือนลูกแกะสดใหม่ที่อ้วนพีตัวหนึ่ง ในเนื้อหาโฆษณาของเธอ มาธาได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวที่เกิน 90 กิโลกรัม และยังมีลูกอีก2คน แถมยังติดรูปของตัวเองลงไปด้วย เมื่อเรมอนด์เห็นก็เริ่มเขียนจดหมายถึงเธอด้วยความกระตือรือร้น หลังจากได้รับจดหมายแล้ว มาธาดีใจมาก รีบตอบจดหมายกลับทันที เมื่อเป็นเช่นนี้ ทั้งสองสนิทสนมกันผ่านทางจดหมายอย่างรวดเร็ว คำพูดบอกรักแสนอ่อนโยน และความห่วงใยเอาใจใส่ของเรมอนด์ผ่านทางจดหมายเหล่านั้นทำให้มาธาจินตนาการว่าตนเองคือนางเอกในหนัง ดังนั้นมาธาจึงเร่งเร้าให้เรมอนด์มาเที่ยวที่บ้านเกิดของเธอ และไม่รู้ด้วยเหตุผลใด เรมอนด์ก็ได้ไปหาเธอจริงเสียด้วย ต้องรู้ก่อนว่ามาธาอยู่ที่รัฐฟลอริดา เรมอนด์อยู่ที่นครนิวยอร์ก การที่เรมอนด์จะไปเที่ยวหามาธาต้องเดินทางไกลจากภาคเหนือข้ามไปถึงภาคใต้ของอเมริกาเลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นเพราะความจริงใจของเรมอนด์ที่ไม่ย่อท้อต่อระยะทางที่ห่างไกลทำให้มาธาตกหลุมรักเขาเต็มหัวใจ ยิ่งทำให้เธอแน่ใจว่าเขานี่แหละคือเจ้าชายในชีวิตจริงของเธอ ดังนั้นพอเจอเขาก็พูดเองว่าเธอจะแต่งงานกับเขา หลังจากพักอยู่บ้านเธอหลายวัน เรมอนด์ก็กลับไปที่นิวยอร์ก เพราะเขาแน่ใจแล้วว่าหญิงอ้วนคนนี้ไม่มีสมบัติอะไรให้เขาหลอกได้ ดังนั้นหลังจากกลับไปนิวยอร์กแล้ว เขาก็ได้ลืมมาธาไปเสียสนิท และเริ่มหาเหยื่อรายใหม่จากชมรมคนเหงาหัวใจ หลังจากเรมอนด์กลับไปแล้ว มาธาก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา จดหมายที่ส่งไปให้เรมอนด์ก็มีแต่หายเข้ากลีบเมฆ ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใด ดังนั้นเพื่อความรัก เธอจึงยอมทิ้งทุกอย่างและเดินทางไปนิวยอร์ก เธอลาออกจากงานอย่างรวดเร็ว จัดกระเป๋าเดินทาง กระเตงลูกๆทั้งสองคน เดินทางข้ามสุดแดนอเมริกามาจนถึงหน้าประตูอพาร์ตเมนต์ของเรมอนด์ในนิวยอร์ก แน่นอนว่าสำหรับเรมอนด์แล้ว สิ่งนี้ถือเป็นภาระอันหนักหน่วงของเขา เมื่อมีตัวถ่วงอย่างมาธาแล้ว จะทำงานล่าเหยื่อผู้หญิงของเขาได้ยังไง มาธายอมจากไปเสียที่ไหนกันล่ะ เธอบอกว่าขอแค่เรมอนด์ยอมให้เธออยู่ด้วย จะให้เธอทำอะไรก็ยอมทั้งนั้น เรมอนด์จำต้องให้เธอพักอยู่ด้วย 2-3 วัน โดยไม่มีทางเลือก ผลก็คือเมื่อมาธาได้มาอยู่ในบ้านของเรมอนด์เธอได้ยอมเรมอนด์ทุกอย่าง คำขอที่ไร้เหตุผลของเขา เธอก็ยอมทำให้เขาพอใจทุกอย่าง สิ่งนี้ทำให้เรมอนด์มีความรู้สึกว่าตนเองอยู่เหนือกว่า ค่อยๆ คุ้นชินและชื่นชอบกับความรู้สึกเช่นนี้ จึงตกลงให้มาธาอาศัยอยู่ด้วยระยะยาวเลย แต่เธอต้องจัดการเด็กสองคนให้เรียบร้อย เมื่อมาธาได้ยินเช่นนั้น จึงรีบนำลูกสองคนไปให้องค์กรการกุศล จากนั้นก็ไม่มีการติดต่อใดๆอีก หลังจากส่งเด็กไปแล้ว เรมอนได้เล่าเรื่องที่เขาทำก่อนหน้านี้ให้มาธาฟัง และขอให้มาธาเข้าร่วมในงานล่าผู้หญิงเพื่อการหลอกลวงของเขา มาธาที่ถูกความรักครอบงำได้ตอบตกลงทันที แผนการของเรมอนคือ เขายังคงใช้แผนชายงามหลอกล่อให้หญิงโสดลุ่มหลง ส่วนมาธาให้สวมบทเป็นพี่สาวของเขา เช่นนี้แล้ว การที่เห็นว่ายังมีผู้หญิงอีกคนอยู่ในบ้านด้วย ก็จะทำให้พวกสาวโสดที่มาบ้านเรมอนครั้งแรกหมดความลังเลสงสัย อีกอย่างผู้หญิงอ้วนๆอย่างมาธาก็ดูท่าทางเป็นคนดีและน่าเชื่อถือมาก และแล้วแผนการของเรมอนก็ได้เกิดขึ้น แน่นอนว่ามาธาได้ทำให้ความน่าเชื่อถือของเขาเพิ่มขึ้นมาก แผนการล่าเหยื่อผู้หญิงของเขาง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อได้รับความเชื่อใจจากเหยื่อแล้ว เรมอนและมาธาก็จะขโมยสิ่งของจากบ้านของผู้เคราะห์ร้าย หลังจากนั้นก็แกล้งหายตัวไป เมื่อเป็นเช่นนี้ ร่องรอยของพวกเขาได้มีอยู่ทั่วทั้งภาคตะวันออกและภาคกลางของอเมริกา แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น นับวันมาธาก็ยิ่งทนไม่ไหว ที่ผู้ชายของเธอไปรู้สึกดีกับผู้หญิงคนอื่น โดยเฉพาะเวลาที่รู้ว่าเรมอนไปมีความสัมพันธ์ทางกายกับผู้หญิงอื่นแล้ว ยิ่งควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ ในที่สุดมีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอมีข้อเสนอหนึ่งว่าจะจบชีวิตของผู้หญิงพวกนี้เสีย เรมอนได้ไต่ตองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ได้ตอบตกลงทันที เพราะทุกครั้งผู้หญิงที่เขาออกเดทด้วยล้วนเป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียว เรมอนคิดว่าเมื่อจบชีวิตของพวกเธอซะก็จะสามารถปลอมพินัยกรรมได้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะได้ครอบครองบ้านของพวกเธอต่ออย่างถูกกฎหมาย ด้วยเหตุนี้การล่าเหยื่อเพื่อหลอกลวงกลายเป็นการมุ่งหมายทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย เฉพาะในปี 1949 พวกเขาทั้งสองได้ก่อคดีและมีเหยื่อเสียชีวิตถึง 3 คดี ในปี 1949 มีหญิงวัย 66 ปีคนหนึ่งได้เริ่มนัดออกเดทกับเรมอน ได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาที่ลองไอแลนด์ในนครนิวยอร์ก เขาทั้งสองถูกมาธาจับได้ขณะที่กำลังเล่นชู้กันอยู่บนเตียง มาธาที่โกรธจัดตีเธอจนสลบ และต่อมาเรมอนก็ได้จบชีวิตของเธอทันที แต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อผู้หญิงคนนี้หายตัวไป คนในครอบครัวของเธอก็เริ่มสงสัย มาธาและเรมอนได้เกิดความหวาดกลัว จึงได้เริ่มหลบหนี จนทั้งสองมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐไวโอมิง และที่นั่นพวกเขาได้พบกับหญิงม่ายคนหนึ่ง และลูกสาววัย2 ขวบของเธอ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โรคนอนไม่หลับของหญิงม่ายคนนี้กำเริบ เรมอนได้ให้เธอกินยานอนหลับหลายเม็ด รอจนหญิงม่ายคนนี้หลับสนิทแล้ว เรมอนและมาธาได้เริ่มขโมยสิ่งของมีค่าในบ้านของเธอ แต่ลูกสาวของเธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงร้องไห้ออกมา ด้วยกลัวว่าเพื่อนบ้านจะสงสัย มาธาได้ทำร้ายเด็กคนนั้น แต่ก็กลัวว่าหญิงม่ายตื่นขึ้นมาจะเกิดความสงสัย เรมอนถึงกับได้ทำร้ายเธอจนเสียชีวิต หลังจากนั้นทั้งสองได้ฝังร่างของสองแม่ลูกไว้ในห้องใต้ดิน และยังพักที่บ้านของหญิงม่ายต่ออีกหลายวัน หลายวันนี้เพื่อนบ้านไม่เห็นสองแม่ลูกออกจากบ้าน จึงเกิดความกังวลใจ และได้ไปแจ้งตำรวจ ในที่สุดวันที่ 1 มีนาคมปี 1947 เรมอนและมาธาก็ถูกจับกุม หลังถูกจับกุม ทั้งสองถูกแจ้งความข้อหาทำร้ายผู้หญิงจนถึงแก่ชีวิตถึง 20 คน คำสารภาพของพวกเขาบันทึกไว้ได้ 70 หน้า โดยเป็นคำบันทึกการก่ออาชญากรรมที่ไม่มีการสำนึกผิดหรือเสียใจเลยแม้แต่น้อย ชะตากรรมของเขาทั้งสองคนถูกเชื่อมกันไว้อย่างแน่นแฟ้น จนแยกแยะไม่ออกว่าทำเพื่อความรักหรือเพื่อทรัพย์สินเงินทองกันแน่ เมื่อเรื่องราวของเรมอนและมาธาถูกเปิดเผย สื่อต่างๆ พากันรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องคึกโครม ในวันที่ 8 มีนาคมปี 1951 มาธาและเรมอนได้รับโทษโดยประหารชีวิตบนเก้าอี้ไฟฟ้า ก่อนจะเสียชีวิต เรมอนได้กล่าวเสียงดังบนเก้าอี้ไฟฟ้า ว่าผมจะบอกพวกคุณเสียงดังๆเลยว่า ผมรักมาธาสังคมนี้จะรู้ไหมว่าความรักคืออะไรกัน ส่วนมาธาก่อนที่จะเสียชีวิต เธอได้ส่งข้อความหนึ่งผ่านสื่อ เธอพูดแบบนี้ว่า เรื่องราวของฉันคือเรื่องความรักเรื่องหนึ่ง แต่จะมีก็แต่คนที่เคยถูกความรักทำให้เจ็บปวดเท่านั้นจึงจะเข้าใจ เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ